นี่นะครับ รถเข้าใหม่นะครับ วีโก้ เกียร์ออโต้นะคันนี้ ขับ 4นะครับ เครื่องเท่าไหร่นะพ่อ
เครื่อง3,000
เครื่อง 3,000 นะครับโอ้ เดี๋ยวดูสภาพ ไม่เท่าไหร่
50535
นี่นะครับ เดี๋ยวจะขับกลับ ปทุมธานีนะครับ สวย นี่นะครับ เดี๋ยวสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ สวยเลย ขับออกมา นี่นะครับ เราเอาวีโก้มาซื้อวีโก้นะครับ ไปครับ